สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าคุณผู้ชมและ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่อยู่ในช่องหนูเล็กรถมือ 2 เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่นี่ที่เดิมเลย บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่ค่ะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรี เขตกรุงเทพมหานครสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจอยากจะออกรถไปใช้งานนะคะ ติดต่อหาหนูเล็กได้เลยเบอร์ 0933892888 เบอร์นี้เปิดให้ add ไลน์ได้เลยโดยตรงนะคะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามเรื่องรายละเอียดการจัดไฟแนนซ์รายละเอียดตัวรถของแถมโปรโมชั่นต่างๆ สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ หรือจะนัดวันเวลาเข้ามาดูรถกันก็ได้นะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์เปิดทำการทุกๆวันจันทร์ถึงจันทร์กันเลยทีเดียว 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะคะ หรือลูกค้าเลิกงานช้ากว่านี้ก็สามารถนัดเวลาเซลล์ได้นะคะ เดี๋ยวเซลล์อยู่รอเลยนะ สำหรับวันนี้ตัวรถนะคะที่จะมาแนะนำให้ชมกันนะคะ เอาใจนะคะ เอาใจรถ เอาใจลูกค้านะคะที่ชื่นชอบรถกระบะนะคะสำหรับคันนี้เป็นตัวกระบะยกสูงสีดำนะคะ เกียร์ manual นะเป็นตัว Isuzu 1.9 Z Prestige คันนี้เป็นตัว Stealth เลยนะ ปี 2019 นะตัว Highlander ราคาขายคันนี้นะคะ 719,000 บาท มาพร้อมกับตัวเลขไมล์อยู่ที่ 76,000 เท่านั้น ไมล์เดิมแท้โรงงาน ไม่มีเขี่ยไมล์กับไมล์กอไมล์นะคะสำหรับบริษัทเพชรยนต์เรารับประกันและ warranty ให้ลูกค้าเลยตรวจสอบพบเจอประวัติมีการกลับไมล์เขี่ยไมล์เรารับซื้อเลยคืนเต็มจำนวน อ่ะเดี๋ยวให้ลูกค้าดูในส่วนของรายละเอียดตัวรถคันนี้กันก่อนเลยนะสำหรับคันนี้ปรับสภาพมาเรียบร้อยแล้วพร้อมใช้งานนะคะ เริ่มกันที่กระจังด้านหน้าเลยสำหรับตัว Stealth นะคะมีไม่เยอะนะไม่ได้มีหลายคันเลยนะคะแล้วยิ่งเป็นสีดำดุดันแบบนี้นะคะ น่าจะเหลือในร้านอยู่ไม่กี่คันนะคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่แนะนำอยากให้ลูกค้านะคะ เข้ามาดู เพราะคันนี้ยังว่างอยู่แล้วก็ยังไม่ติดจอง อ่ะให้ลูกค้าดูรายละเอียดตัวรถคันนี้ก่อนนะคะ ในส่วนของตัวดวงไฟโคมไฟด้านหน้านะคะ ดวงไฟเป็นดวงไฟแบบ projector lens เลนส์ลูกแก้วกลมๆนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ มีไฟ daytime นะคะ อยู่ในชุดโคมเดียวกัน ชุดโคมเดิมโรงงาน ตัวโคมไฟไม่มีรอยแตกร้าวค่ะนะคะ ลักษณะกริบๆใสๆแบบนี้เลย กระจังด้านหน้านะคะ กระจังด้านหน้าเป็นแบบเขี้ยวนะคะ แต่ว่าจะเป็นสีดำเงา พร้อมกับตัวโลโก้ที่เป็นตัวโครเมียมนะคะอีซูซุอยู่ข้างหน้าตรงนี้ ตรงกลางนะคะคาดสีเงินนะ ตรงกลางคาดสีเงิน ด้านล่างค่ะติดตั้ง ไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะคะ พร้อมกับสเกิร์ตนะคะ ติดตั้งมาให้ด้านหน้าแบบนี้ด้วย ลูกค้าจำเลขทะเบียนคันนี้เลยนะ2ขอ4711นะคะเผื่อลูกค้าสนใจนะคะ ลูกค้าก็สามารถติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลย ถัดมานะคะ เป็นในส่วนของตัว ล้อนะคะล้อแม็กเดิมนะแม็กเดิมโรงงานเลย เป็นแม็กของตัว Isuzu สี two-tone นะคะ สีดำปัดเงานะคะ ตัวยางค่ะนะ ตัวยางได้เป็นยาง Bridgestone นะคะ ยาง Bridgestone รหัสยางนะคะ จะเป็นรหัส อยู่ไหนเอ่ย 255/60R 18 เป็นแม็กขอบ 18 นั่นเองนะคะ แล้วก็สัปดาห์ยางคันนี้เนี่ยเป็นสัปดาห์ที่ 15 ปี 19 เป็นยางติดรถนะคะ ลูกค้าเป็นยางติดรถแต่ลูกค้าดูสังเกตดูดอกยางยังลึกนะคะ ดอกยางไม่โล้นนะจ๊ะใช้งานได้ไปอีกยาวๆเลย ช่วงล่างนะคะ ไม่มีสนิม ไม่ใช่รถจมน้ำนะคะ ไม่ใช่รถจมน้ำมาอย่างแน่นอนนี่ ช่วงล่างเดิมๆสวยๆแบบนี้นะคะ ราวบันไดนะคะจะเป็นสีดำตัดสีเทา ตัวราวบันไดเนี่ยรอยริ้วรอยน้อยมากๆเลยนะริ้วรอยน้อยมากๆ ถัดขึ้นมาเป็นในส่วนของตัวกระจกมองข้างค่ะ สีดำสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวติดมาข้างล่างกระจกแบบนี้ด้วย คันนี้ติดฟิล์มให้ค่ะ ความเข้มของฟิล์มเนี่ยด้านหน้าน่าจะสักประมาณ 40 ด้านข้าง 60 นะถ้าเดาไม่ผิด ในส่วนของตัวมือเปิดนะคะ ได้เป็นโครเมียมทั้งอันเลย พร้อมกับตัวกันรอยนะคะ มีให้พร้อม กระจก part เดิมจากโรงงานนะคะ กระจก part เดิม เป็นกระจกนิรภัย ไม่เคยถูกถอดเปลี่ยน ไม่เคยประสบอุบัติเหตุหนักนะคะ ไม่เคยโดนสะเก็ดหินถึงขนาดจะต้องเปลี่ยนกระจกด้วย นะบานเดิมๆ ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ตัวเสารับสัญญาณด้านบนเขาเป็นแบบครีบฉลาม แล้วก็ไฟเบรกดวงที่3นะคะ จะอยู่ด้านบนสังเกตเห็นได้เด่นชัดเลย พร้อมกับตัวกระจกไล่ฝ้านะคะ คันนี้แม็กไลเนอร์ติดตั้งมาแล้วนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์เนี่ยจะมีตา D-Max อยู่ตรงนั้นนะแล้วก็แม็กไลเนอร์ริ้วรอยน้อยนะคะริ้วรอยน้อยตามการใช้งานนะตามการใช้งานริ้วรอยนี่ถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะ ด้านหลังค่ะ ตัวไฟนะคะ ดวงไฟท้ายเนี่ย LED เต็มลำลงมาแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็นี่ตัวโลโก้ของเขานะเพสไทเป็น 1.9 Z DDI มือเปิดฝากระโปรงหลังนะคะ เป็นโครเมียมทั้งอันพร้อมกับตัวกล้อง ถอยที่ติดตั้งมากับโรงงานจากโรงงาน ตัวของนี่คืออยู่ครบทุกตัวไม่มีหล่นหายนะคะ ไม่มีหล่นหาย นี่ให้ลูกค้าชม กันชนท้ายนะคะ สีดำนะ เดี๋ยวก่อนปล่อยรถลูกค้าขาเดี๋ยวเราสปาให้อีกทีหนึ่งนะเก็บรายละเอียดสปาให้อีกทีหนึ่งฝุ่นผงอะไรพวกนี้ไม่มีแน่นอนนะคะ ไม่มีแน่นอน เดี๋ยวดูภายใน สำหรับภายในนะคะคันนี้คุมโทนสีดำกันไปเลยนะ แล้วก็ตัวแผงประตูเนี่ยจะเป็นลักษณะสี two-tone นะคะ สีเบจตัดดำแผงประตูเบจนะคะ ที่พักแขนตรงนี้เป็นสีดำวัสดุบุหนัง ตัวนี้ตาสเตลนะคะที่เป็นโลโก้ติดตั้งมาจากโรงงานเลย มือเปิดภายในนะคะเป็นโครเมียมทั้งอัน ระบบ ปรับกระจกนะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะปรับกระจกเลื่อนลงจะอยู่ฝั่งนี้เลย รายละเอียดโครงสร้างต่างๆของตัวรถนะคะ ก็คันนี้สวยเดิมนะคะ สวยเดิมโรงงาน รายละเอียดไม่มีอะไรมากนะคะ หัวน็อตไม่มีหลวมไม่มีขยับ ไม่มีรอยหมุนรอยไขไม่มีสนิม นี่ไม่มีสนิมนะคะสีประตูบานประตูขอบประตูสีเดียวกัน ดูภายในคันนี้ค่ะนะคะ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะ เดินด้ายตะเข็บสีขาว ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นเบาะปรับเลื่อนไฟฟ้าด้วยนะ แล้วก็ตรงกลางเบาะมีรูระบายอากาศ ตัวเบาะไม่ฉีกขาดนะคะ ไม่ชำรุดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์พร้อมใช้งานเลยนะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยคันนี้เป็น multifunction นะคะ โหมดควบคุมเป็นในเรื่องของเสียง เป็นในเรื่องของ channel รับสายวางสายนะคะ ลูกค้าอยู่ตรงนี้เลย เซตระบบเนี่ยอยู่ที่มือลูกค้าเลย เป็นพวงมาลัยแบบ 3 ก้านพร้อมกับตัว Airbag นะคะ นี่บริเวณเรือนไมล์นะคะ หน้าจอเรือนไมล์ก็จะเห็นชัดเจน คอนโซลสีดำนะคะ มีกล่อง cool box แล้วก็มีช่องเก็บเอกสารค่ะ อันนี้สำหรับหน้าจอนะคะ เป็นหน้าจอ touch screen นะคะ คันนี้ถือว่าเป็นตัวท็อปเลยนะ หน้าจอ touch screen แอร์ก็มา auto เรียบร้อยนะคะ ตัวเกียร์นะคะ ตัวเกียร์เป็น 6 speed R1 เป็นเกียร์ manual แบบถุง ช่องสำหรับใส่แก้วน้ำนะคะ มีให้ตรงนี้เลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยมีแถมพรมนะคะ แถมพรมให้จากเจ้าของเดิม บริเวณเพดานนะคะ หรือว่าหลังคาเนี่ยไม่มีรอยยันนะคะ ไม่มีรอยยันรอยเจิมแต่อย่างใดเลยนะ สวยๆมาแบบนี้ เดี๋ยวดูเบาะนั่งด้านหลัง สำหรับด้านหลังนะคะ ตัวเบาะนั่งก็เป็นเบาะนั่งหนังสีดำเดิมๆนะคะ ตัวเบาะสมบูรณ์ค่ะ ลูกค้าใหม่มากๆเลยนะ เหมือนด้านหลังไม่ค่อยมีผู้นั่งเลย มีที่สำหรับพักแขนนะคะ ตรงนี้ให้ นะนั่งสบายไม่แพ้รถเก๋งเลยนะคะ ลูกค้าขานะ ไม่แพ้ Fortuner ไม่แพ้รถเก๋งกันเลย นี่ บอกเลยนะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหาอยากได้รถนะคะ กระบะ4ประตูเนี่ยบอกเลยว่าได้ทั้งเป็นรถครอบครัว แล้วก็ได้ทั้งเป็นรถที่เอาไว้ใช้ต่อยอดธุรกิจนะคะ ลูกค้าเอาไปใช้อเนกประสงค์ได้เลยนะ ท่านใดตามหาอยู่ ติดต่อหนูเล็กเลยค่ะ คันนี้ว่างอยู่ ย้ำเลยว่างอยู่ยังไม่ติดจอง เบอร์ 0933892888 นะคะ เบอร์นี้เบอร์เซลล์หนูเล็ก ลูกค้าจะ add ไลน์ก็ได้ จะโทรก็ได้ แล้วแต่ที่ลูกค้าสะดวกเลย หรือลูกค้าไม่มั่นใจนะคะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูเลยนะ อันนี้หนูเล็กเป็นเซลล์นะคะ อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะคะ มีตัวตนตรวจสอบได้จริงนะ ลูกค้าติดต่อเข้ามาหาหนูเล็กได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ให้ด้านล่างสำหรับวันนี้ลูกค้าที่อยู่ในคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ Subscribe ติดตามไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปเลยของหนูเล็กสำหรับวันนี้หนูเล็กต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ